สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ ค่ะเหมือนเพ้นกับสิพาพี่น้องมาดองบักญ้อเนาะจ้าดองบักญ้อในน้ำตาลเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบักญ้อบักญ้อที่เป็นบักญ้อแก่เนาะค่ะ ที่เพ้นเก็บมาจากต้นหน้าบ้านของเพ้นนี่ล่ะจ้า ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อจ้าพี่น้องใส่ใส่ในปริมาณสองร้อยกรัมเนาะจ้า ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำเปล่าค่ะก็สิใส่ประมาณครึ่งถ้วยเนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาน้ำตาลกับน้ำผสมกันเนาะค่ะ แล้วก็ไปตั้งหม้อต้มพอต้มเดือดแล้วเนาะจ้ากับปรุงมาพักให้เย็นเนาะค่ะ ตอนวิธีการต้มนี่เพ่นก็สิบ่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็พอเราต้มออกมาแล้วจ้า หน้าตาเขาก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็น้ำเชื่อมเนาะค่ะ น้ำหมักน้ำดองของเรานี่ก็เย็นแล้วเนาะจ้า ค่ะ หลังจากนั้นเนาะจ้า เพ่นก็เอาบักญ้อเนาะจ้าไปล้างทำความสะอาดให้สะอาดเลยเด้อจ้า เพราะว่าเราสิเอามาลงขวดโหลเลยจ้า ตอนนี้เพ่นสิบ่สับหรือว่าสิบ่ผ่าครึ่งเนาะค่ะสิดองแบบเป็นหน่วยแบบนี้เลยเด้อจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็จะเอามาลงขวดโหลกันเลยเนาะจ้า เพ่นก็จะเอาส้อมจิ้มลงมาแบบนี้เลยค่ะ เอาใส่ขวดโหลเลยเนาะจ้า เราสามารถเอาหน่วยที่สุกแล้วมาดองก็ได้เด้อจ้าพี่น้องก็สิได้เป็นเร็วเนาะจ้าอันนี้เพ่นก็เอาหน่วยแก่ค่ะ หน่วยแก่ยังบ่ทันได้สุกเด้อจ้า ค่ะหน่วยแก่เขาจะออกลักษณะขาวๆแบบนี้เนาะจ้า ถ้าเราอยาก เอามีดฝานแบบให้เป็นแว่นๆก็ได้เด้อจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็เอา ลูกยอของเฮาใส่ขวดโหลเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า หลังจากที่น้ำตาลที่เฮาต้มเย็นแล้วเนาะจ้าก็สิเอามาเทลงเลยเด้อจ้า เทลงให้เขาถ่วมเนาะค่ะ ถ่วมหน่วยบักยอเลยจ้า จ้า ตอนนี้ก็เทจนว่าถ่วมแบบนี้เลยเด้อค่ะ ให้เขาถ่วมแบบนี้เลยเนาะจ้า เพราะว่าถ้าเทบ่ถ่วมเขาก็สิหมักดองบ่ทั่วถึงเนาะจ้า ค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิปิดฝาไว้เลยเด้อจ้า ปิดฝาไว้ทั้งหมดสามเดือนเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นเขาจะสิออกมากินเนาะค่ะ วิธีการกินเนาะจ้าก็กินหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าสองช้อนโต๊ะก่อนนอนก็ได้เด้อจ้า ค่ะสำหรับที่อันการดองบักญ้อนี่ค่ะ มันก็เหมาะสำหรับอ่าสุภาพสตรีหลายหลายเนาะจ้าก็คือว่าให้เลือดลมสูบฉีดเนาะค่ะเนาะค่ะ วิตามินค่ะ มันก็สิมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน บี สาม แล้วก็แคลเซียมเนาะค่ะ ประโยชน์ก็สิมีหลายหลายอย่างเด้อจ้าพี่น้องค่ะ อันนี้กับเพชรมาเฮ็ดลูกยอดองน้ำตาลดองน้ำเชื่อมให้เบิ่งหน่อยเนาะค่ะ เวลาการกินกับพี่น้องก็อย่ากินหลายเด้อจ้า กินที่เพ้นบอกเนาะค่ะหนึ่ง หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะก่อนนอนหรือว่า ตอนยามมื้อเช้าก็ได้เด้อจ้าพี่น้องค่ะหรือว่าเฮาสิกินเฮาเอาแก้วเป๊กเนาะค่ะมาผสมน้ำอุ่นจักน้อยมากินก็ได้เด้อจ้าก็สิมีให้ร่างกายของเฮากระชุ่มกระชวยเนาะค่ะเนาะลูกยอก็สิเป็นสมุนไพรไทยของเฮาอีกอันแบบนึงเนาะค่ะการหมักดองนี่ค่ะก็สิมีประโยชน์หลายอย่างเด้อจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเพิ่นก็มาเฮ็ดลูกยอดองให้เบิ่งแล้วเนาะจ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาชมคลิปค่ะ